นับแต่พุทธศักราช 2514 มหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนแบบตลาดวิชา จวบจนวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินในพิธีเปิดพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 49 ปี มีบัณฑิตสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวนมาก ออกไปประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และธุรกิจส่วนตัว ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า รับใช้ชาติบ้านเมืองและประชาชน เพื่อเป็นการรวมพลังสรรสร้างของบัณฑิตนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ร่วมใจสร้างสรรค์กิจกรรมสนองคุณ เชิดชูเกียรติมหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะนิติศาสตร์ โดยศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง รุ่นที่ 1 และรุ่นต่างๆ ซึ่งรวมตัวจัดตั้งเป็นชมรมและกลุ่มต่างๆ มีจิตอาสาร่วมกันจัดตั้งสมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงขึ้น ได้ทำการจดทะเบียนสมาคม เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 โดยมีที่ทำการอยู่เลขที่ 1 ซอยรามคำแหง 83/3 แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 ได้ทำพิธีเปิดที่ทำการสมาคม และมีการประชุมใหญ่เพื่อเลือกนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหาร โดยมติที่ประชุม ได้เลือกพลตำรวจตรีนิพนธ์ ผู้พันศรี ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารชุดก่อตั้งสมาคม เป็นคณะกรรมการบริหารคณะที่ 1 มีวาระการดำรงตำแหน่งไม่เกิน 2 ปี สมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง นับแต่เปิดดำเนินการมา ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงวันที่ 17 มกราคม วางพานพุ่มสักการะในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและเข้าร่วมงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงวันที่ 26 พฤศจิกายนของทุกปีณ ลานพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จัดซุ้มถ่ายรูปแสดงความยินดีกับบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาของคณะนิติศาสตร์ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดกิจกรรมเผยแพร่วิทยาการในด้านนิติศาสตร์สนับสนุนพัฒนาการศึกษาดังนี้ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดโครงการช้างเผือกนิติราม ติดอาวุธทางปัญญา พัฒนาการศึกษาให้นักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล จัดโครงการเสวนาวิชาการเรื่อง กฎหมายยาแรงลดอุบัติเหตุทำไมจึงลดอุบัติเหตุบนท้องถนนไม่ได้กับความท้าทายการบังคับใช้กฎหมาย มอบทุนสนับสนุนกิจกรรมนักศึกษา เพื่อใช้ดำเนินงานกิจกรรมโครงการออกค่ายอาสาให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนในชนบท มีการจัดตั้งสำนักอบรมกฎหมายและส่งเสริมวิชาชีพโดยจัดทำโครงการพี่ให้น้อง อบรมเตรียมสอบใบอนุญาตทนายความทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีเพื่อสนับสนุนส่งเสริมวิชาชีพนักกฎหมายรุ่นที่ 1 ประจำปี 2563 จัดแข่งขันโบลิ่งเพื่อรับบริจาคทุนสนับสนุนการดำเนินงานโครงการช้างเผือกนิติราม เป็นเงินจำนวน 300,000 บาทถ้วน เข้าร่วมกิจกรรมวางพวงมาลาในงานวันระพีวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีณ ลานเนติบัณฑิตยสภา มีการบริจาคเงินเพื่อเป็นสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์อาทิมอบเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยและผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 มีการจัดกิจกรรมเพื่อมวลสมาชิกดังนี้ จัดงานคืนสู่เหย้า ราตรีนิติศาสตร์คืนประสานลานพ่อขุนเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2561 ณ บริเวณลานพระบรมรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อให้บรรดาศิษย์เก่ารามคำแหงได้มาพบปะกัน เสริมสร้างความสามัคคีคุ้นเคย กระชับความสัมพันธ์ รวมกันเป็นหนึ่ง กลับมาเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยผู้ให้ชีวิตกับศิษย์เก่าทุกคน และรายได้ในการจัดงานครั้งนี้ ได้มอบให้กับมหาวิทยาลัยรามคำแหง เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นจำนวนเงิน 1,100,000 บาทถ้วน จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์และรามสารสัมพันธ์กับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้ทั่วถึงครอบคลุมทั้งส่วนกลางและทุกภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความสามัคคี ร่วมมือทำกิจกรรมอันเกิดประโยชน์แก่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประเทศชาติและประชาชน ร่วมกิจกรรมในงานพิธีต่างๆ ของคณาจารย์คณะนิติศาสตร์ และมวลสมาชิก อาทิเป็นเจ้าภาพในงานสวดพระอภิธรรมศพอาจารย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทรงพวงหรีดคารวะศพสมาชิกสมาคมที่เสียชีวิต แสดงความยินดีกับสมาชิกสมาคมและศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงและคณะนิติศาสตร์ คณะกรรมการบริหารสมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะที่ 1 ได้ทุ่มเทเสียสละในการบริหารและดำเนินการจัดทำกิจกรรมต่างๆ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพื่อสนองคุณชาติ เชิดชูเกียรติ สนองคุณมหาวิทยาลัยรามคำแหง และคณะนิติศาสตร์ ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาการศึกษา แก่นักศึกษา จนเป็นที่ยอมรับของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง มวลสมาชิกศิษย์เก่าและสังคม ในโอกาสจะครบวาระการบริหารของคณะกรรมการบริหารสมาคมคณะที่ 1 นายกสมาคม และคณะกรรมการบริหารสมาคม ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้การสนับสนุนร่วมมือกัน ด้วยความภาคภูมิใจในฐานะศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง พวกเราจะสามัคคี รวมกันเป็นหนึ่ง ร่วมใจกันสืบสานดำเนินการสู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของสมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตลอดไป
เหล่ารามรักร่วมรวมหนุนบุญบารมี
บุญบารมี
ใฝ่รักศักดิ์ศรีแด่ดีพร้อมพลีให้
หวังทุกมวลทวนเถิดบันเจิดใจ
บันเจิดใจ
รามนี้ดียิ่งใหญ่ เราจะรึกให้ไกลสมจริง ที่นี่เรานี้ เราคือเรา
เราคือเรา
หนึ่งในสยามฝากนามนี้ให้ดียิ่ง
นี้ให้ดียิ่ง เลือดรักเรา